สวัสดีครับผมไนท์ RegentHome Car นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถคันกระบะนะครับ Mitsubishi Triton ยกสูงนะครับสำหรับคนช่วงที่หารถไปลุยน้ำหรืออะไรกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับมาสำหรับคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 GLS นะครับปี 2019 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้เขาเรียกว่าโฉมนี้เป็นโฉมหน้าของ เขาเรียกว่าหน้ากันดั้มนะครับ หน้ากันดั้มนะครับหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้ ยกสูงแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนครับกระบะเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนคันนี้ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วไฟตัดหมอกก็มีเรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้านี้หล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิใหญ่โตอย่างนี้เลยพร้อมคำตัวอักษรนะครับสีแดงสวยมากครับคันนี้บอกเลยแล้วว่าดูเท่ดูดุดันมากที่สำคัญคันนี้รถบ้านแท้นะครับอันนี้เปิดไปเลยแล้วกันบอกเลยว่าคันนี้ รถบ้านแท้นะครับนะ ไฟตัดหมอกมีให้ทุกอย่างมีให้ผมบอกเลยเลยว่าคันนี้กริบ รถบ้านแท้เจ้าของขายเองด้วยครับ ก็ ไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะมาด้านข้างมาที่ด้านข้างนะครับคันนี้ เขาจะได้ล้อแม็กเป็นแม็ก18 นิ้วนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นสี two-tone อันนี้เป็นสีคล้ายๆเทาๆนะฮะ hyper แล้วก็สีเงินนะครับสวยนะครับแม็ก18 นิ้วนะครับยางก็ยางปีใหม่ นะครับแต่นี้เดี๋ยวมีการเก็บงานให้เพิ่มเติมนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถัดขึ้นมานิดนึงก็จะมีเป็นกระจกข้างนะครับกระจกข้างคันนี้ก็จะเป็นกระจกข้างมีไฟเลี้ยวปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ ก็สวยงามนะครับเป็นสีเขาเรียกว่าสีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำสวยงามครับคันนี้ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีตัวเป็นเบ้ามือรองจับประตูโครเมียมนะครับคันนี้รอกันรอย นิ้วกันรอยเล็บด้วยนะครับคันนี้ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วสวยยังไงก็สวยหมดเลยครับแล้วก็เขามีตัว บันไดนะครับ นะสำหรับตัวยกสูงเขาจะมีตัวบันไดให้นะครับ ถัดมาเรื่อยๆก็กันศาสตร์มีให้ คันนี้ติดกันศาสตร์แล้วติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
กันศาสตร์นี่ช่วยเรื่องอะไรฮะ
กันศาสตร์นี้เวลาเราแง้มกระจกลงนะฮะถ้าฝนตกมันก็จะไม่กระเด็นเข้าด้านในนะครับ เราลงกระจกลงนะฮะทำการบ้านมาแล้วนะ
เออ
นี่ที่คันนี้เจ้าของเขาติดมาเจ้าของเดิมเขาติดมาให้ เขาติดเป็นตัว เขาเรียกว่าผ้าใบตีตุ๊กแกนะครับติด
อุ้ยน้องครับ
ครับ
พูดจาสุภาพหน่อยครับในไลฟ์สดนะครับ
ผ้าใบเท้าตุ๊กแก
ถูกต้องครับ
ผ้าใบเท้าตุ๊กแกนะครับอันนี้นะเอ้ยมันมีคำอื่นให้เรียกไหม ไม่มีแล้วฮะเป็นผ้าใบนะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะ
มาแก
สำหรับ กันฝนนะฮะกันฝนกันน้ำนะครับขนของได้นะครับกันฝนตกใส่ลื่น อันนี้ตัด
อันนี้ใช้
อ่ะมาด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายเขาก็ด้วยความเป็นตัวมิตซูบิชินะครับเขาก็จะมีไฟท้ายที่เป็นแบบอย่างนี้แล้วก็มีเส้นลงมานะของตัว Mitsubishi Triton ตัวไททันนี่เขาสวยนะฮะ มี
เยอะนะ
โลโก้สีเงินอย่างนี้ด้วยนะฮะด้านหลังและคันนี้มีกล้องส่องถอยให้ด้วย สวยงามครับคันนี้ลื่นอีกแล้วโอ้ลื่นทุกดอกเลย
ไม่มีก็ถอย
นี่มีกล้องส่องถอยด้วยนะครับ นะ โลโก้มิตซูบิชินะครับสวยงามคันนี้ไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับแล้วก็มีเขียนตรงนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ MB Tech นะครับ Clean Diesel นะครับเครื่องยนต์สะอาดเครื่องยนต์ดีเซลสะอาดนะครับ
อันนี้เรารับประกันอะไรบ้างครับพี่
คันนี้เรารับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากอไมล์เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าโชว์รูมเราโชว์รูมเกรด A ด้วยนะครับอันนี้เรารับประกันเลยนะครับรับประกันยันโครงสร้างด้วยนะครับมี inspection
แล้วประกันไมค์แท้ด้วยนะ
ไมล์แท้ด้วยเช่นกันนะครับที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับ 50,000 กว่าโลเองนะครับ รับประกันนะครับยันโครงสร้างมี inspection by One to Car ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว เรามีเป็นเล่มมีเอกสารให้คุณพี่ดูกันทุกคนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวภายในเลยดีกว่าไหม มา เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผมอุ้ย คันนี้เขาได้เป็นตัวเบาะผ้าด้วยนะฮะสวย สวยอีกแล้วสวยทุกอย่างอ่ะ ใครเขาจะไม่ชมรถเราเองว่ารถสวยครับมา
มันสวยจริงอ่ะ
รถสวยจริงไงครับคันนี้อย่างที่บอกนะครับคันนี้เขารถบ้านแท้นะครับ รถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะครับ ภายในกว้างขวางมากเลยนะครับแล้วนี่ตัวพลาสติกเขายังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวพลาสติกเขายังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง คันนี้เขายังเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแต่ว่าเป็นกุญแจไขนะครับสำหรับการสตาร์ทนะฮะสำหรับปลดล็อกเป็นรีโมทแล้วก็ ไข
อืม
อ่ะเปิดไฟให้หน่อย มา เปิดแอร์เฮ้ยพวงมาลัยที่เขาให้มานะครับเป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับเป็น4ก้านแล้วก็มี multifunction นะครับรับสายวางสายโทรเข้าโทรออกเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อไปที่ตัวหน้าจอได้นะครับกดได้หมดเลย นะครับ มาดูที่หน้าจอต่อเลยนะฮะ หน้าจอคันนี้มีอะไรบ้างวิทยุ AM FM นะครับเชื่อมต่อปกติเลย สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ iPod ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ HDMI AUX ได้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับรับสายวางสายได้ที่หน้าจอด้วย นะครับ FM ทุกอย่างใช้ได้ดีนะครับเนี่ยกดเลือกคลื่นได้เลยแล้วก็เสียงก็ ดังลำโพงใช้ได้ดีลำโพงดังดีด้วยนะครับ ดังหมดครับใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดครับใช้ได้หมดใช้ได้หมด นะแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับ ปรับได้หมดเลย แอร์เย็นมากเลยครับวันนี้แอร์เย็นจริงนะครับแอร์เย็นจริงๆนะ เฮ้ยมี idling stop ด้วยนะคันนี้ แล้วก็มีตัว USB ให้เสียบ HDMI เสียบด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาที่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ มีเป็น Tiptronic ด้วยนะครับ บวกลบได้นะครับ นี่มีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพราะด้านหลังเขามีกล้องให้ใช่ไหมครับ ด้านนี้เขาก็จะมีกล้องส่องถอยตรงนี้ให้ นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล smooth นะครับ ด้านล่างก็ change เกียร์ได้นะครับ นี่บวกลบ บวกลบได้สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นแบบดันเป็นตัวเกียร์ manual นะครับ ใช้งานได้ดีครับ เบรกมือ ที่วางแก้วนะครับ ที่วางของตรงนี้ก็ ใช้งานได้นะครับ ทุกอย่าง สะดวกสบายอยู่ครับสำหรับคนที่หากระบะเอาไปใช้งานนะครับ ตัว Mitsubishi Triton คันนี้ก็
เรียบร้อย
สวยๆเลย ด้านบนก็มีตัวใส่แว่นนะตัวที่ใส่แว่นนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะหมดเลยนะครับ ด้านนี้ตรงนี้ ภายในเขาก็ค่อนข้างตกแต่งออกมาได้ดีนะครับ เป็นคุมโทนสีดำนะครับ มีตัดเป็นลาย เขาเรียกว่าโครเมียมนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้สวย ด้วยความสไตล์เป็นตัวมิตซูบิชิของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าสวยอยู่ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของ อ้าวเปิดไม่ออกอีก นี่ออกนะครับ เก็บของได้นะครับทุกอย่าง
คันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ถึงเป็น คันนี้บอกเลยเหรอ
ก็นี่เขาคอมเมนต์เขาถามจ้ะ
อ๋อ ถ้าคอมเมนต์ถามคันนี้ราคา 479 ครับ
อ่า
479 นะครับ
พูดได้เลยเหรอ
ประมาณ8,000
ผ่อนประมาณ 8,000 บาทนะครับผ่อนประมาณ
อ่า
8,000 นะ
ตัดเลยไม่เก่ง
นะ โคตรเก่ง โคตรเก่ง มา หมดยัง เดี๋ยวเราไปดูตรงไหนอีก หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังเขาก็มีที่นั่งคันนี้เป็น4ประตูนะฮะ เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ ด้านหน้าเขานั่งสบายแล้วผมว่าด้านหลังนั่งสบายกว่าอีกนะ แล้วนี่เขายังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ เจ้าของเก่าเขาใช้กันอยู่แค่2คนนะครับ เจ้าของเก่าเขาใช้กัน2คนแล้วด้านหลังเขาก็เลยแทบจะไม่ได้ใช้เลย
ถามจริง
นะครับ เอ้ย ที่วางแขนนะที่พักแขนมีให้ ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างหายากสำหรับกระบะที่จะมีที่วางแก้วให้นะครับคันนี้ Mitsubishi Triton คันนี้มีให้นะครับ ก็เชื่อมต่อคาร์ซีทได้ เชื่อมต่อคาร์ซีทได้ครับ มีตรงตะขออยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าไปใช้ทั้งขนของได้ แล้วก็เป็นเหมาะสำหรับรถครอบครัวด้วยนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างครบครัน แล้วก็ใช้งานได้ดี เหมาะได้ใช้สำหรับได้ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ ครอบครัวก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็คนที่อยากได้รถไปใช้งานก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าตัวรถกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวขอสรุปคันนี้ในรีวิวกันนะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 GLS นะครับ ปี 2019 นะครับ ไมล์เพียง 50,000 โล รถบ้านแท้รับประกันนะครับ รับประกันยันโครงสร้าง รับประกันไมล์แท้ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ @RegentHomeCar หรือจะกริ๊งกริ๊งเบอร์ 10 หลักได้เลยนะครับ 0894588661 ครับ มีโปรโมชั่นจอง 999 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลดรับไปเลยเริ่มต้น 30,000 บาทนะครับ ถ้ายังไงสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หลังบ้านมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้แน่นอน มี warranty เกียร์และเครื่องยนต์ให้สูงสุดถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้สูงสุดอีก 1 ปีนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ก็สนใจคันนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนในรีวิวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทางรีวิว
ที่นี่ RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระจงทอง 15 ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ RegentHome Car สนใจติดต่อได้ที่ 0894588661 หรือ @RegentHome Car